กลับมาที่ part ที่สองนะฮะ part นี้จะเป็น part การหาเงินของประดุจเทพเขานะฮะ ซึ่งตะกี้ก็เอามันไปเดินเล่นมาแบบยังไม่ได้หางานนะฮะ ก็ไปเดินเล่นอะไรอย่างนี้มา ก่อนอื่นเลยเรามาสมัครงานกันก่อนดีกว่า job โอเค ให้เขาสมัครงานก่อน มีงานอะไรบ้าง อืม นักอวกาศสายลับเปล่าวะ ไม่รู้นะฮะ งานที่เราอยากเป็นก็คือ entertainer ตามชีวิตจริงเลย กดไปสมัคร ตอนนี้เราได้งานแล้วยังวะ โอเค มีงานเรามีงานแล้วโหทำยาวนะตอนนี้ก็ปล่อยแกหลับไปก่อน หลับยาวๆ ตื่นมาจะได้ไปทำงาน มีแรงทำงานอะไรอย่างนี้ อืม แต่ตั้งตีห้า ตีห้าก็ตื่นได้แล้ว ไม่ตื่นว่ะ หาอะไรเล่นก่อนไหมพี่ เล่นเกมให้ไวเลย ไปเล่นเกมให้ไวเลย อ้าวแดกข้าวซะงั้น แดกเสร็จแล้วก็มาเล่นเกม อะไร Sim Forever มันคืออะไรของมันวะ เอาเล่นเกม เอ้ยจะถึงเวลาทำงานแล้วว่าไปแดกข้าวก่อน
Oh,
รถจะมารับแล้ว
Shimsei. Whoa. Huh. Indoc.
จะทันไหมวะเนี่ย ไปไปไปเร็ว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  แดกข้าวแดกข้าว เออแดกเข้าไป ไม่ทันว่ะ ไม่ต้องล้างแล้ว ไปทำงาน เออ ไป ไปทำงานวันแรกของเรานะ รอไปตั้งเกือบสายนะครับ เกือบไม่ได้ทำงาน เกือบ เกือบโดนไล่ออกไปแล้ว แล้วก็มาพามุมในบ้านของเรานะ ซิม ซิมสี่เนี่ย ที่แรกผมก็อคตินะ เออ มันรกอะไรไปหลายๆอย่าง แต่ดูไปดูมานะ มันเป็นซิมที่รู้สึกเหมือนภาพสวยที่สุดนะ แต่มุมกล้องค่อนข้างจะห่วยไปหน่อย มุมกล้องนี่หมายถึงการ การ control มุมอะฮะ ซึ่งเราต้องซูมไปอย่างนี้ เราถึงจะพับอย่างนี้ได้ ปกติมันไม่ต้องอย่างนี้ไง กลับมากลับมาไวจังวะ โอเค พี่แกกลับมาแล้วนะครับ ตอนนี้ พี่แกกำลังซึมเศร้า เล่นเกมซะ บอกให้เล่นเกมไง เออ เล่นไปเลย ฮะ ซิมเล่นซิม หมายความว่าไงวะ ซิมเล่นซิม กูงงแป๊บ ซิมเล่นซิม อืม อืม มันเอาภาพมาจาก The Sims สองเปล่าวะ คุ้นๆว่ะ คนทำงาน โหมันมากไปไปพอได้ละพอได้ละเพื่อน งานนี้ต้องการอะไรเนี่ย อ้าวเรียบร้อย เฮ้ยมึงจะเล่นไปถึงไหนเนี่ยเฮ้ย ไปนอน อ่าไปเรียบร้อยนอน นอนยาวๆนะครับช่วงนี้ก็นะ พอตื่นมาแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วก็กิน แม่งนอนยังไม่ทันเต็มอิ่มเลยตื่นซะแล้ว กินนะไปกินเออ ล้างอันนี้ก่อนเดี๋ยว แม่งเตรียมเวลาไม่เคยจะทันเลยนะไอ้เกมเกมเนี้ย เสร็จแล้วก็ ห้องน้ำไม่ต้องเข้าอ่ะ มาล้างตัวก่อนเดี๋ยว โอเคเรียบร้อยเต็มเต็มแล้วมั้ง เสร็จแล้วก็ปล่อยพี่แกทำอะไรตามใจชอบไปแล้วกัน ของเงินมีแปดพันนะตอนนี้ชีวิตเราต้องสู้ อ้าวยืนงงอีกมึงอ้าว โอ้ยหลายชั่วโมงเลยกว่ารถจะมาเอาน้ำส้มมากินก่อนได้ปะ ออเรนจ์จูซเสร็จแล้วก็ไปเยี่ยวเสร็จแล้วก็ล้างมือไปให้ไว โอเคเรียบร้อยยืนฉี่ไอ้น้ำมึงเอาน้ำส้มไปวางไว้ตรงไหนวะ มึงกินน้ำส้มไปแล้วจริงเหรอ อ๋อมึงแดกตรงนั้นเลยอืมล้ำล้ำมาก อะไรวะมึงแดกอะไรนั่นน่ะมึงกินน้ำส้มเป็นชั่วโมงเลยเอาจริงๆอืมความจริงนี่มึงแดกน้ำส้มเป็นชั่วโมงนะ
Ha, Chima Parstu.
เอาไปทำอะไรทำไป อ๋อนั่งแชท เอ็ม เอส เอ็น
Ooh. Ah.
ไปไปทำงานเออไป กลับมาเดี๋ยวต้องเก็บเชอรี่โอเค ไปทำงานนะกลับมาดูซิว่าจะเลื่อนตำแหน่งไหม จริงๆแต่ซีมนี่มันมีความสุขได้สองรูปแบบคือดำเนินชีวิตไปตามปกติ กับสร้างบ้านสร้างเสร็จแล้วไม่ไม่มีอะไรเล่นก็เลิกเล่นกับใช้ชีวิตแบบไม่ทำงานพิมพ์สูตรเงินแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยๆ อันนี้คือการเล่นแบบอินดี้จริงๆก็คือการการทำให้มันทำงานแล้วก็ให้มันสู้ชีวิตไป นะครับ แล้วเพื่อนจริงๆภาคนี้เนี่ยไม่ต้องไปไปที่อื่นเลยแม่งอยู่ในบ้านเนี่ยไอ้เหี้ยบ้านอยู่ตรงทางเดินผ่านเนี่ยเหี้ยแม่งคนเดินไปเดินมาเต็มไปหมด โอเคกลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวก็เจอกัน part สามแล้วกันนะฮะ part นี้ก็จบการชีวิตการเริ่มทำดำเนินการทำงาน ล่าฝันกันต่อไป แล้วเมื่อไหร่มันจะกลับมาเนี่ย ไม่เวลาเดินช้าจังวะ อืม ต่อไป ซิมภาคนี้เนี่ยจะใช้สมาร์ทโฟนนะครับจะมี iPhone อยู่ที่ตัวเองคนละเครื่อง มายังยังไม่มายังไม่มานะฮะ รอไปรอเวลาไป โอ้แต่ไฟล์เกมนี้ใหญ่มากตอนบันทึกวิดีโอเนี่ย สุดยอดแทบช็อกอ่ะ สิบสองกิกนั่งแปลงไฟล์อยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง มาแล้ว เย่มาแล้วฮะ โปรโมชั่นอะไรของมันวะ นี่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนงานยังเนี่ย อืมอย่างอ๋อมีเพื่อนสี่คน help friend สี่คนโอเค อ่ะเดี๋ยวเราค่อยมา help friend อะไรของมันต่อแล้วกัน part นี้ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยว ผมขอไปทำภารกิจให้มัน ได้ดำเนินงานของมันไปก่อนแล้วกันเนาะโอเคเจอกันใหม่ part สามครับผม